เห็นสองเตาแบบนี้ก็มื้อนี้ฟ้าวเด้อจ้า ก็เลยดังไฟนึ่งข้าว แล้วก็มาเบิ่งแก๊สตรงนี้แหน่ แล้วก็ตรงแก๊สนี่คือคั่วแมงจีนูนเนาะจ้าเนาะ ไปตลาดได้แมงจีนูนมาจ้า แต่ก่อนเป็นเด็กน้อยแม่ก็พาไปขุดนำห้วยเดะจ้า จั่งได้กิน กลางวันแมงจีนูนนี่ก็สิอยู่นำดินเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่ากลางคืนเพิ่นก็สิขึ้นมากินใบไม้อ่อนเดะ จีนูนนี่จะมีเป็น เป็นสิว่าจั่งใดล่ะ อาหารตามฤดูกาลเนาะ เพราะว่าเพิ่นจะมีเป็นบางฤดู บางฤดูนี่ก็จะอยากกินปานใดก็บ่มีเดะจ้า มื้อนี้เราก็ไปได้มาแต่ตลาด ก็ปิดปีกปิดขาได้จ้า แล้วเอาลงไปคั่ว มื้อนี้เมนูมื้อนี้เราสิตำแมงจีนูนแซ่บแซ่บจ้า กับข้าวเหนียวร้อนร้อนเนาะ พอแต่คั่วสุกแล้วเราก็มาซอมหอย โอ้ ซอยหอมลงครกไปจักหน่อยจ้า สามสี่หัวเนาะ นี่ล่ะ สูตรเด็ดของเรา ใส่คั่วแมงจีนูนลงไปจ้า จีนูนนี่สุกแล้วเด้อนี่ แต่ว่าอย่าบุลลีเด้อ บ่ได้คั่วไหม้เด้อจ้า แต่ว่าน้ำมันแห้งเนาะ เราคั่วเอาความแห้ง ตำคักคักจ้า ให้เข้ากันไปเลยกับหัวหอมให้ละเอียดนะจ๊ะ แมงจีนูนนี่ตำให้ละเอียดก่อนเด้อ ตำหลายบาดเด้อนี่กว่าจะละเอียดนะจ๊ะ นี่ ตำโปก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  เป็นคนถนัดซ้ายเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยต้องเปลี่ยนข้างตำแหน่จักหน่อยหนึ่ง นี่ล่ะจ้า พอตำละเอียดแล้วก็เริ่มปรุงจ้ะ ใส่ข้าวคั่วลงไป ใส่พริกผงลงไปจ้า โอ๊ย อย่าร้อง ใส่บักม่วงลงไป นี่สูตรเด็ดตำแมงจีนูนใส่บักม่วง ใส่ผงนัว ผงนางเอก ยั่วให้มันเข้ากันจ้ะทีนี้ ตำตำตำให้ละเอียดเลยจ้า ให้ข้าวคั่วมันเข้าไปในตัวแมงจีนูนเนาะ บักม่วงเข้าไป มันก็จะเป็นส้มส้มนะจ๊ะ ตำเหมือนก้อยส้มส้มนั่นล่ะจ้า ว่ามันจะเป็นเมนูแมงจีนูน ชิมเบิ่งจ้ะ บ่ทันนัวปานใด ใส่น้ำปลาร้าแม่บุญล้ำลงไปหน่อยหนึ่ง ที่ใส่หน่อยหนึ่งนี่เพราะว่าตอนคั่วแมงจีนูนเราใส่เกลือไปแล้วเนาะจ้ะ เราก็ย้านมันเค็มก็เลยบ่ใส่หลาย ใส่ใบสะระแหน่ลงไปจักหน่อยจ้า นี่สะระแหน่ปลูกแบบไฮโดรโปนิกนะจ๊ะ อุ๊ย ดีใจหลายปลูกเองสำเร็จเอง ที่แรกคิดว่าสิปลูกแบบผักไฮโดรโปนิกบ่รอดเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้กำลังทดลองบักถั่วกับบักแตงอยู่เด้อจ้า ถ้าเป็นผลจั่งใดเดี๋ยวสิมาเว้าสู่ฟังเด้อ ใส่สะระแหน่ลงไปก็ตำอีกสามสี่บาดให้มันเข้ากันจ้า นี่ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟจ้ะ อู้ เบิ่งติล่ะ โอ้ย พากไปนำก็อยากกินข้าวอีกเดะ อยากกินเมนูนี้อีกเดะพี่น้อง ข้าวเหนียวร้อนร้อนจ้ำ โอ้ย สะระแหน่โปะหน้า อู้ มาเด้อจ้า กินข้าวแลงนำกันจ้า